ตอนนี้เรามีนักเขียนบทมือเก๋าที่ฝากผลงานกับละครซิทคอมมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง จากที่คลุกคลีกับการเป็นคนข้างหลังในแวดวงทีวีมานานหลายปี ตอนนี้ก็เริ่มมีงานแสดงให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง กว่าที่เขาจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ ต้องพิสูจน์ตัวเองในด้านใดบ้างนั้น เขารอให้คำตอบคุณอยู่แล้ว
Okay, we wrote this for a purpose to motivate you at this time with this hypnotizing.
ก้าวแรกในวงการบันเทิงของผมก็เริ่มต้นจาก ตอนนั้นเรียนอยู่ปีหนึ่งแล้วก็มีการออดิชั่นละครเวทีวิมานเมืองครับก็ไปออดิชั่นแล้วก็ปรากฏว่าติดเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงของวิมานเมืองนะครับนั่นเป็นการเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเลยหลังจากนั้นก็มีงานแสดงเรื่อยมาแบบเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่คนอาจจะไม่ได้รู้จักมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มมาทำเบื้องหลังครั้งแรกนี่รู้สึกว่าจะเป็นผู้ช่วย ที่บริษัทปากินจงครับตอนนั้นทำ telefeature เป็นผู้ช่วยของพี่หนุ่มอรรถพรทำอยู่2เรื่องแล้วก็ย้ายมาทำผู้ช่วยที่ซิทคอมที่บริษัท Exact นะครับแล้วก็เริ่มเขียนบทแล้วก็กำกับในเวลาต่อมาครับ
Let it go.
ผมเป็นคนโชคดีที่เจอผู้ใหญ่ดีๆในวงการเยอะนะครับแล้วแต่ละคนก็ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งแรงบันดาลใจเยอะครับไม่ว่าจะเป็นพี่บอยถกลเกียรติซึ่งเป็นเหมือนครูคอยสอนผมเลยนะครับตั้งแต่ต้นต่อมาก็มีอีกหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นอาตูนพพลซึ่งก็ได้สอนอะไรผมหลายอย่างเหมือนกัน พี่ปุ้ยพระอูลจันทรศิรินะครับพี่นกสินใจ นะครับแล้วก็ แม่แอดโฉมฉายนะครับ
ใครมันจะไปเห่าได้ทั้งวันแบบพี่ยมล่ะ
อ้าว นี่แกด่าฉันเป็นหมาเหรอวะเฮ้ย
ใช่พี่ผมก็ได้ยินไอ้แค่มันด่าพี่เป็นหมาไม่ใช่หมาธรรมดานะหมาขี้เลื้อนแถมหน้าตาก็ขี้เหร่บางทีก็ขี้หลีบางทีก็ขี้โม้ด้วยพี่อะเร็วเร็วเดี๋ยวตบขี้แตก
All the girls want, all they looking for is
ความแตกต่างมันมีแน่นอนครับเบื้องหน้ากับเบื้องหลังเนี่ยต่างกัน เบื้องหน้าเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างเดียวคือตัวเราเองเราต้องมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เรากำลังจะทำในจุดนั้นและทำให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนเบื้องหลังเนี่ยเราจะต้องนึกถึงทุกคนที่อยู่ในเบื้องหน้าว่าเอ้ยเราต้องคิดอันนี้เพื่อเขาเราต้องทำนี้เพื่อเขาเราต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่า วิธีการคิดก็ต่างกันแล้วแต่ว่าถามว่าเราปรับใช้กันได้ไหมก็โชคดีที่ผมเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็คือตอนเป็นเบื้องหน้าเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนเบื้องหน้าเขาคิดอะไรแล้วเขาต้องการอะไรเราจะสื่อสารกับเขายังไงอะไรเงี้ยทำให้พอเวลาเรามาเป็นเบื้องหลังเป็นผู้กำกับเราก็จะสื่อสารได้ถูกต้องคุยกับเขาเข้าใจเขาอะไรเงี้ย ถามว่ามีข้อด้อยไหม มันก็จะมีในเรื่องของความเหนื่อยอะครับคือจริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยจะเหนื่อยกว่ามากเหนื่อยกว่าเบื้องหน้ามากนะฮะงานเบื้องหลังจะเป็นงานที่ ทีมงานทุกคนที่ทำเบื้องหลังก็จะรู้กันอยู่ว่าจะต้องมีความอดทนแล้วก็มีความรักในงานนี้สูงไม่งั้นก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
Look at me, look at you, Look at me.
ถนัดส่วนไหนมากที่สุดเหรอครับก็ ไม่เคยคิดว่าตัวเองถนัดส่วนไหนเลยเพราะว่า คือผมคิดว่าผมเกิดมาเพื่อเล่าเรื่องครับฉะนั้นเวลาผมเล่าเรื่องผมก็จะใช้เครื่องมือต่างๆในการเล่า ผมเป็นคนเขียนบทผมก็จะใช้ ตัวอักษรในการเล่าเรื่องที่ผมคิดผมเป็นผู้กำกับผมก็ใช้นักแสดงของผมเล่าเรื่องที่ผมคิดผมเป็นนักแสดงผมก็จะใช้ร่างกายของผมคิดฉะนั้นเราเลยไม่รู้ว่าเราใช้เครื่องมือไหนถนัดที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูว่าชอบเครื่องมือไหนของเรานะฮะแต่ว่า ส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่าผมก็มีความสุขกับการทำทั้ง3อย่างแล้วก็ทำได้หมดนะครับ
พูดจาเหมือนคนมีครอบครัวแล้วนะไอ้แก่ อะไรเดี๋ยว หรือพี่ไปแอบมีเมียแล้วเนี่ย นั่นน่ะมีแล้วไม่กล้าบอกใช่ไหม
อะไรของมึงไอ้ตีเฮ้ย
อย่าให้รู้นะไปแอบได้เสียไงอ้อมมาแล้วอ่ะ
คนอย่างเงี้ยออไม่ชายตามองหรอก
โอ้ ใช่ตามองดูมันใช้วาจา
วิธีการหาอะไรใหม่ๆเอามาเล่าครับคือผมจะสอนน้องตลอดนะครับน้องในทีมบทหรือว่าทีมผู้ช่วยเองก็ตามผมบอกว่า ชีวิตเรามันไม่ได้อยู่ที่หนังสือหรือว่า อยู่ที่อะไรเลยชีวิตเรามันอยู่ที่การใช้ชีวิต ฉะนั้นจงลงไปใช้ชีวิตผมก็จะปล่อยให้น้องๆผมได้ วันหยุดก็คือวันหยุดผมจะไม่เข้าไปยุ่งในวันหยุดเขาเลยเพื่อที่ให้เขาเนี่ยออกไปใช้ชีวิตเพื่อให้เขามีประสบการณ์เพื่อให้เขาได้ลองได้พบเจอได้รู้สึกได้รับรู้อะไรที่เขาอาจจะไม่เคยรับรู้มาเลยอีกก็ได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นผมว่าการใช้ชีวิตนี่แหละคือเป็นสิ่งที่มีค่า ที่สุดในการทำงาน
You're lost. You feel the breeze.
เคยคิดงานไม่ออกไหมก็ มีตลอดครับ <laughs> คือ ทำงานหน้านี้อยู่เป็นตลอดครับที่จะแบบเอ๊ะคิดไม่ออกทำไงดีตัน ก็ไม่เครียดครับ คิดไม่ออกก็คือคิดไม่ออกไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปบีบอะไรสักอย่างให้มันคิดออกเราทำงานมันไม่เหมือนงานอื่นๆอย่างแบบประกอบรถยนต์ยิ่งเร่งทำมันยิ่งทำได้อะไรเงี้ยไม่เมื่อคิดไม่ออกก็รู้ตัวเองว่าคิดไม่ออกออกไปสูดอากาศบ้าง นั่งคุยกับเพื่อนเปิดดูทีวีไปทำอะไรอย่างอื่นสักพักเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
You. If I'm not beside you, I'm inside you. I'm your
ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนอะไรบ้าง มันสอนหลายอย่างครับคือเมื่อเราโตขึ้นเราจะเรียนรู้อะไรมากขึ้นมุมมองชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปมากขึ้นมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทำอะไรได้ทุกอย่างนั่นคือแบบ หัวใจเราอะที่รักที่จะทำสิ่งนั้นอะถ้าเรารักจะทำมันปั๊บเราจะมีความสุขเราจะอยู่กับมันได้ทั้งวันเราจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะฉะนั้น ผมเชื่อว่า ทุกคนจะสามารถทำทุกอย่างที่ตัวเองทำได้ดีถ้าเกิดว่าเรารักมันเราให้หัวใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
Touch a girl, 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 touch a girl.
กับสุภาษิตที่ว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน คงใช้ได้ดีกับผู้ชายครบเครื่องคนนี้ เพราะเขาใช้เวลากว่า 10 ปี ในการเก็บเกี่ยวชั่วโมงบิน จนมีประสบการณ์มานั่งแท่นผู้กำกับได้ในที่สุด ส่วนผลงานของเขาจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องรอให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินกันต่อไป